แน่นอนว่านอกจากเสียงฝีเท้าที่เขาได้ยินแล้ว เขานั้นก็ยังได้ยินเสียงกระพือปีกของนกที่น่าจะมีขนาดลำตัวใหญ่โตมาก เพราะเสียงนี้นั้นได้ทำให้เกิดลมพัดกรรโชกที่รุนแรงเป็นอย่างมาก จนเขาสัมผัสได้ เขารู้สึกหวาดกลัวจนตัวสั่น และไม่กล้าที่จะออกไปดูภายนอกแคมป์ เขานั้นได้แต่เฝ้ารอให้เวลาเช้ามาถึงแต่โดยไว ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ เขาได้เผลอหลับไป ในตอนเช้า ชายผู้นี้เขาได้ตื่นขึ้นมา แล้วก็ได้รีบนำเรื่องราวที่เขาได้พบเจอทั้งหมดไปเล่าให้กับคนงานคนอื่นๆฟัง และก็ได้รู้ว่า คนงานที่อยู่ที่นั่นทุกคนต่างก็เจอเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว จนมีอาการหวาดกลัวแทบไม่ต่างกันเลย มีคนงานคนหนึ่งที่ได้เจอหนักกว่าเพื่อนเขา เพราะได้เจอกับตัวของมันเต็มๆ ชายคนนี้นั้นได้เล่าเอาไว้ว่า กลางดึกคืนนั้นเขาเกิดรู้สึกปวดฉี่อย่างหนัก เขาจึงได้ลุกออกไปฉี่ในแนวทิวไม้ และเขานั้นก็ได้พบเจอกับเงาดำทะมึนของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา มันเดินลุยดงไม้พร้อมกับกระพือปีกเข้ามาหาเขา ชายผู้นั้นเขาก็ไม่รอช้า เขารีบเผ่นกลับเข้าแคมป์ในทันทีด้วยความตกใจกลัว